ก็ถือว่าเป็นการฉลองกกต.รับรองสสทั้ง500ครบถ้วนแล้วฉลองด้วยยังไงคุณพิธาฉลองด้วยการติดโควิด
โอ้โห
เก็บเนื้อเก็บตัวอีก
ฉลองดี
ค่ะ
3-4วันอยู่บ้านไปไหนไม่ได้เลยเอาไปไหนไม่ได้แล้วว่าออกข่าวได้ไงแกก็โพสต์ไว้ว่าแกติดโควิด
จังเลยเออ ครับ
เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ภาพซอยจุตะเกียภาพใช้เพื่อการ
ของเก่า
โฆษณาเท่านั้น
เออ
โอ้
คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับก็โพสต์ว่าติดไปเรียบร้อยโควิด -19 ครับโควิด -19 เท่าทำให้เมื่อวานเนี่ย8โดนไปด้วยเลย8คือประชุม8พรรคร่วมไงเมื่อวานนี้ประชุมก็จะมีบรรดาตัวรองๆไปร่วมประชุมนะครับจริงๆแล้วต้องมีการเคาะหารือกันแล้วล่ะว่าตกลงแล้วจะเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจากพรรคการเมืองไหนนะฮะถ้าเกิดว่าตอนนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปครับจริงๆคุณพิธาตั้งใจว่าวันพรุ่งนี้
ค่ะ
22
วิน่ารัก
20ใครฮะ
ล่มกลางล่มเมื่อกี้เขาแจกล่มกันเหรอ
อ๋อ 22 มิถุนาคุณพิธาจะพาพลพรรคก้าวไกลไปที่สภาผู้แทนราษฎรไปรัฐสภาไป
อ๋อ
เซ็นหนังสือ
ค่ะ
การเป็นสสอย่างเป็นทางการแต่คราวนี้ถ้าติดโควิดนับยังไงอะ3 วัน 5 วันได้ไหม
เออได้ช่วงนี้
เออ
5 วันก็ยังนับได้ด้วยนะถ้าเกิดว่ารอไปก่อนก็แล้วกันไหนๆก็รอแล้วก็รอไปถึง27
นะ
มิถุนายนเลยได้ไหม
อุ้ยมันจะหมดเขตไหม
ยังถึงวันที่3 27 มิถุนาทำไมต้อง27
อ๋อ
มิถุนาเพราะว่าวันนั้นตรงกับวันสำคัญของประวัติศาสตร์การเมืองไทย
วันอะไรคะ
วันนั้นคือวันที่รัฐธรรมนูญไทยใช้วันแรก
โอ
เออ
27 มิถุนา2475 เราจะจำได้24
้ ค่ะ
มิถุนาคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองถูกไหมแต่ 27เนี่ยคือการที่รัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ยคลอดออกมาแล้วใช้อย่างเป็นทางการคุณพิธาก็เลยว่าผมคงหายแล้วแหละ27
ครับ
มิถุนาจะพาพลพรรคก้าวไกลไปสัปปยสภาสถาน
ค่ะ
อืม
ไปเซ็นเอกสารเพื่อการเป็นสสอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับส่วนเมื่อวานนี้คือ20 วันแรกที่มีการรับรองและวันแรกที่มีการเปิดให้มารายงานตัวก็มีสสรายงานตัวหลายคนนะจากหลายพรรค31 คนเฮ้ยทำไมน้อยจังไม่คึกคัก
อืม
บอกตรงๆ31 คนคือความไม่คึกคักแต่คนที่ไปคนแรกคือคุณหมอภูมินทร์ลีธีรประเสริฐนะครับจากพรรคเพื่อไทยแกไปตั้งแต่เช้าเลยข้าราชการมายังมาแล้วสิข้าราชการก็มาแล้วท่านคุณหมอภูมินทร์เนี่ยแกก็ไปคนแรกนะครับจากพรรคเพื่อไทยฮะจากนั้นก็มีของที่ระลึกเลยนะจากทางรัฐสภาให้ที่ระลึกเป็นจะอยู่ในกล่องนะเป็นปากกากับแฟลชไดรฟ์ยังใช้แฟลชไดรฟ์อยู่เหรอ
ค่ะ อะไรอ่ะ
อืม
ใช้สิ
<laughs>
เอาเขาไม่ได้อัพขึ้นคลาวด์กันหมดแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวนี้
ใช้อยู
เดี๋ยว่พูดมากเดี๋ยวหัวเราะดัง
อ๋อขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวนี้เขาขึ้นค
เออ
เขาไม่แจกไอ้
ลาวกันแล้ว
floppy disk ก็ดีเท่าไหร่ละ
เดี๋ยวนี้เขาใช้จริงๆต้องเป็นเทเลไบต์
เนอะ
เออ
เป็นแฟลชไดรฟ์แบบกิกะไบต์เนี่ยไม่เพียงพอแล้ว
ไม่พอแล้ว
เออ
ไม่เพียงพอแล้วนะฮะเอาเนี่ยพูดมากเขาแจกก็ดีอยู่แล้ว
เอกสารบางครั้งมันก็ไม่ได้ไฟล์ใหญ
ใช่
อ่า
ถ้าคุณเอาไว้เก็บหนังดูอ่ะว่าไปอย่าง
นี่ 3 คนนี้มึงอยากได้มือซื้อเองอันนี้คือที่ระลึก
เอ้ย อยากได้
ที่ระลึก
เออให้เฉพาะสสใช่ไหม
เราไม่เกี่ยวกับเขาเขาให้เป็นที่ระลึก
ค่ะ
นะฮะแล้วเมื่อวานนี้ก็นอกจากที่คุณหมอภูมินทร์ธีรประเสริฐก็จะมีสสหลายคนไปรายงานตัวนะครับมีผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจากพลังประชารัฐมาด้วยแล้วเอาเอกสารจากลุงป้อมมาด้วยเพราะว่าแกไปรับให้ที่กกต.และแกก็มารอลุงป้อมที่นี่ลุงป้อมก็คือรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณแต่พอเจอร้อยเอกธรรมนัสข่าวนี้มันร้อนแรงระอุขึ้นมาข่าวอะไรข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการเสนอชื่อประธานสภาชิงกับก้าวไกล
ค่ะ อุ้ย
เฮ้ยสุดปากกันหน่อยเพราะข่าวนี้มันสอดรับกับพลพรรคเพื่อไทยนี่พลังประชารัฐนะสอดคล้องกับพลพรรคเพื่อไทยเพราะว่าก่อนหน้านั้นอดิศรเพียงเกตแกก็บอกว่าภูมิธรรมอ้วนภูมิธรรมคุณไปปล่อยให้กับก้าวไกลได้ไงคุยกับพรรคเพื่อไทยแล้วเหรอแล้วพอมาสอดคล้องกับเนี้ยจะเสนอชื่อใครพ่อมดดำสุชาติตันเจริญเสนอชื่อพ่อมดดำแล้วทำไมธรรมนัสต้องเสนอชื่อพ่อมดดำก็คนกันเองพ่อมดดำก็เคยอยู่พลังประชารัฐพ่อมดดำก็เคยอยู่เพื่อไทยแล้วก็ไปอยู่พลังประชารัฐและตอนนี้ก็กลับมาเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเสนอชื่อพ่อมดดำคนกันเองเสนอแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าก้าวไกลพังเลยนะ
อืม ค่ะ อืม อืม
ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะได้เป็นประธานสภาเมื่อก้าวไกลไม่มีสิทธิ์จะเป็นประธานสภาอย่าว่าแต่ด่านสวเลยเอาด่านแรกให้จบก่อนเถอะ
ก็จะผ่านยากแล้วนะ
ประธานสภาจะจบหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เดี๋ยวฟังท่านธรรมนัสพรหมเผ่า
ทุกพรรคมีโอกาสเสนอหมดแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากนะครับ สมัยยุคของท่านในหัวชวนเนี่ยก็ พรรคพลังประชารัฐก็เป็นผู้เสนอนะครับ
แสดงว่าพลังประชารัฐก็หมายถึงเตรียมตัวบุคคลไว้แล้วไหม
ก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับเดี๋ยวคงต้องคุยกัน
มันเคยมีข่าวที่ว่าพลังประชารัฐจะเสนอชื่อคุณสุชาติตันเจริญด้วยซ้ำค่ะไม่ทราบว่าข่าวนี้ได้ยินหรือว่ามันออกมาได้ยังไง
ผมก็ได้ยินมาพร้อมๆกับพวกเรานะครับแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันนะครับ
มีความเป็นไปได้ไหม
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
อ้าว
มันก็ต้องซูดปากคำหลังไง
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ
เป็น ไปได้เหรอถ้าอยู่พลังประชารัฐจะเสนอชื่อพ่อมดดำเพื่อไทยอ่ะ
โอ้
ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
โห
การเมืองนี่ไงเลยทำให้บอกว่า ก้าวไกลถ้าคุณจะพิสูจน์ความเป็นเพื่อนแท้จากเพื่อไทยอย่าปล่อยตำแหน่งประธานสภา
ครับ
อืม
ให้กับเพื่อไทยเป็นอาขาดและคุณจะรู้เลยว่าเพื่อนแท้มีอยู่จริงหรือไม่ถ้าจะล่วงไปตรงนี้ไปเป็นฝ่ายค้านตอนนี้ก็เป็นเสียแต่ตอนนี้เลย
ค่ะ